สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ คำคมข้อคิดบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า บางอย่างแค่คิดก็มีความสุข บางอย่างคิดแล้วสนุกก็คิดกันไป บางอย่างคิดแล้วทุกข์จะคิดทำไม ทุกอย่างไม่ได้ขึ้นกับใคร อยู่ที่ใจเราคิดไปเอง